สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่องบัวลักษณ์159 แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของดาวย้ายประจำเดือนกันยายน 2568 ซึ่งมีดาวย้ายทั้งหมด 5 ดวงแต่ ย้าย 6 ครั้ง ดาวพุธจะย้าย 2 ครั้ง ครั้งแรกนั้น ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 11 กันยายน 2568 เวลา 18.36 นาฬิกาแล้วก็เดินเสิร์ชนะคะ แล้วก็ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 12 กันยายน 2568 เวลา 19.48 47 นาฬิกา ดาวเกตยกเข้าสู่ราศีพฤษภในเวลาที่ 13 กันยายน 2568 เวลา 20.46 นาฬิกา ดาวพระศุกร์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 16 กันยายน 2568 เวลา 04.30 นาฬิกา ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 17 กันยายน 2568 เวลา 17.24 นาฬิกา แล้วดาวสุดท้ายก็คือดาวพระพุธจะยกอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 28 กันยายน 2568 เวลา 17.18 นาฬิกา 17.15 นาฬิกานะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีตัวตนตนุรักษ์เป็นดาวราหู ซึ่งดาวราหูนั้นมีลักษณะคือความมีไหวพริบมีความติภาณมีความเฉลียวฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยมมีเรื่องของการที่ว่า อาจจะมาทำงานในโลกสีเทาๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ ลัคนาราศีกุมดาวพระราหูได้ย้ายเข้าสู่ราศีกุมทับตัวทับตนชาวราศีกุมเป็นเวลาตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 มาแล้วนะคะ ซึ่งดาวพระราหูนั้นเป็นดาวที่เดินปกตินะคะ ไม่เคยเดินผิดปกติแต่อย่างใด จะเดินในราศีใดราศีหนึ่งใช้เวลา1 ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นดาวราหูก็มาทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีกุมเป็นตำแหน่งเกษตร เพราะว่าดาวราหูมาอยู่ในราศีกุม ซึ่งมีดาวราหูเป็นดาวประจำราศีกุมอยู่แล้ว ก็เป็นตำแหน่งเกษตร ซึ่งก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมจะมีความเข้มแข็งจะมีความอดทน จะมีความมุมานะพยายามมากยิ่งขึ้นนะคะ อะไรที่มันแบบเอื่อยๆเฉยๆนานมาแล้วมันก็จะกระเตื้องขึ้น ลัคนาราศี กุมทั้งเดือนเลยนะคะ กันยายน เพราะว่าดาวราหูจะอยู่ถึง1 ปีครึ่งนะคะ ที่ทับตัวทับตนอยู่นะคะ หรือไม่ก็อาจจะไปอยู่ที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนดาว พระเสาร์ซึ่งเป็นภพวินาศนะก็ย้ายเข้าไปทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีกุมเช่นกันในช่วงของจังหวัด เดือนสิงหาที่ผ่านมาแล้วนะคะวินาศนะหมายถึงก็ทางไกลเหมือนกันทางถิ่นทางแดนต่างประเทศแดนไกลหรือที่ไกลๆอะไรแบบนี้ส่วนมากก็ชาวลัคนาราศีกุมจะมีการเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานที่อาจจะไปทำงานที่ไกลๆหรืออาจจะมีเรื่องราวของการลุ่มหลงเป็นพิเศษในช่วงจังหวะนี้หรืออาจจะมีเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นหรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอยู่เบื้องหลังเรื่องของความเสียหายเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของ อะไรที่ซ่อมแซมอะไรแบบนี้เช่นอู่ซ่อมรถ ซ่อมวิทยุไฟฟ้าโทรศัพท์อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลนะคะ แล้วก็ การงานของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงของเดือนกันยายนนั้น การงานนั้นก็เป็นดาวอังคารซึ่งดาวอังคารในช่วงของเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่12กันยายนนั้นดาวอังคารยังคงสถิตอยู่ในราศีกันซึ่งเป็นภพเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้การงานของชาวลัคนาราศีกันนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานที่ เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นบุรุษพยาบาลเป็นอะไรแบบนี้ที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไกลขนส่งระบบ ทางไกลโลจิสติกอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะมีการขับรถไปมา ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้หรืออาจจะลักษณะเป็นเคสเคสเป็นงานงานจบเป็นเรื่องเรื่องจบเป็นวันๆก็เป็นไปได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงของวันที่1ถึงวันที่12พอวันที่12กันยายน2568เวลา 19:47 นาฬิกา ดาวอังคารก็ ยกเข้าสู่ราศีตุลนะคะได้ตำแหน่งปลักเกษตร ตำแหน่งปลักเกษตรตรงข้ามคำว่าเกษตรเกษตรคือความมั่นคงความยั่งยืนความยาวนานปลักเกษตรหมายถึงงอนแง่นคลอนแคลนนะคะไม่ค่อยแน่นอนนะคะไม่ค่อยมี งานมาในช่วงจังหวะนี้สักเท่าไหร่นะคะชาวลัคนาราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็คิดเสียว่า ก็พยายามไปจักนิดดาวอังคารสถิตอยู่ประมาณ1 เดือนครึ่งนะคะเราต้องลงมือเราถึงจะรู้ว่าดาวมันเป็นลักษณะของการที่ไม่ค่อยแน่นอน อ่อนแออ่อนพลังแบบนี้เราก็พยายามทำตัวเองให้มีความทะมัดทะแมงมีความขยันขันแข็งสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะชนะผ่านไปได้การกระทำคือกรรมของเรานั่นเองถ้าเราทำกรรมดีถ้าเราทำสิ่งดีๆสิ่งดีๆมันก็จะเข้าสู่ตัวเองนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของการที่คุณต้องกระทำเองนะคะในช่วงที่มันเป็นประเกษตร ส่วนในเรื่องการเงิน ดาวพฤหัสบดีเป็นภพเรือนกดุมภะการเงินรายได้รายจ่ายของคุณนะคะ แล้วก็เป็นลาภะด้วยโชคลาภลาภผลผลประโยชน์ ตอนนี้ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนในภพปุตตะ ปุตตะหมายถึงการเสี่ยงโชคการพบรักใหม่การริเริ่มอะไรใหม่ๆบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ ซึ่งก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่ว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้น อาจจะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงจังหวะเดือนกันยายนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ก่อเกิดซึ่งการเงินและลาภผลผลประโยชน์ตามมา หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่า ชาวลัคนาราศีกุมนั้น อาจจะพบเจอคนรักใหม่ ที่เป็นคนมีเงินมีผลประโยชน์ให้นะคะ หรือว่าหวังเงินหรือผลประโยชน์จากคุณก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารในเรื่องการเงิน หรืออาจจะได้การเงินและลาภผลมาจากบุตรหลานบริวารคอย support ให้คอยให้ช่วยเหลือให้อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภเป็นดาวพฤหัสเช่นกันดาวพฤหัสก็ไปอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะหมายถึงการเสี่ยงโชค เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีลาภผลจากการเสี่ยงโชคได้นะคะ หรือจากการที่เริ่มอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวกับการเป็นครูบาอาจารย์อะไรแบบนี้สอนเด็กอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ได้มาซึ่งการเงินและลาภผลผลประโยชน์ให้กับคุณนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของสุขภาพ ดาวมรณะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระพุธนั้นในช่วงวันที่1ถึง11 กันยายน ยังคงสถิตอยู่ในราศีสิงห์ในภพปัตตนิคู่ครองคนรัก เพราะฉะนั้นก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของว่าคนรักป่วย คู่ครองป่วยอะไรแบบนี้หุ้นส่วนป่วยอะไรแบบนี้นะคะอาจจะเป็นไปได้ แล้วพอวันที่ 11 กันยายน 2568 เวลา 18.36 นาฬิกาดาวพระพุธก็ย้ายเข้าสู่ราศีกันในภพเรือนมรณะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ได้ตำแหน่งเกษตร จะมีความป่วยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะมีความป่วยหรืออาจจะมีการเดินทางไกลก็ได้มากขึ้น หรืออาจจะมีเรื่องราวของการทำงานที่เป็นเคสมากขึ้น เกี่ยวกับความเจ็บความป่วยคนแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลมีงานมากขึ้นก็ได้ก็เป็นได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่เราพูดถึงเรื่องของสุขภาพ เพราะฉะนั้นสุขภาพในช่วงของหลังจากวันที่ 11 ไปแล้ว ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่ยังไงก็ตามมันเดินเสือเดินอย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวไม่กี่วันพอถึงวันที่ 28 กันยายน 2568 มันก็ย้ายแล้วนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีตุลในภพเรือนสุภะสุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลผู้ใหญ่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต ซึ่งคนที่เป็นโรคอะไรอยู่เจ็บป่วยอะไรอยู่พอเดินเข้าสู่ราศีตุลก็จะหายนะคะจะหายจากอาการเจ็บป่วยหรือหาหมอที่ดีที่ถูกกับตัวเราได้แล้วก็สามารถที่จะรักษาได้ ทันทีเลยใช่ไหมคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของการที่อาจจะทำให้ชาวราศีกุมพบเจอสิ่งที่เป็นสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตแล้วนะคะ ส่วนเรื่องของคนรักคู่ครองที่มีสามีภรรยาหรืออยู่กินกันมาแล้วพันธุเป็นดาวพระศุกร์ตัวตนตนุรักษ์นั้นก็เป็นดาวราหู ปัตตานีคู่ครองเป็นดาวอาทิตย์ ซึ่งในช่วงจังหวะนี้นะคะปัตตานีคู่ครองคนรักที่อยู่ในราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่11ซึ่งเป็นภพปัตตานีคู่ครองคนรักนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกุมจะมีความสุขกับคนรักคู่ครองนะคะเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วแต่หลังจากวันที่11กันยายน 2568 เวลา 18.36 นาฬิกาดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันในภพเรือนมรณะในช่วงจังหวะนี้อาจจะทำให้คนรักเจ็บป่วยหรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะมีการเดินทางไกลไปท่องเที่ยวกันกับครอบครัวแล้วก็บางทีก็มีรายจ่ายเข้ามาเยอะสำหรับครอบครัวก็ อาจจะมีคนภายในครอบครัวเจ็บป่วยหรือคู่ครองเจ็บป่วยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะหรือเรื่องของคนที่เขาอยู่กินด้วยกันแล้วนะคะส่วนสำหรับคนโสดนั้นดาวปุตตะเป็นดาวพระพุธซึ่งตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่11กันยายนนั้นดาวพระพุธก็คงสถิตอยู่ในราศีสิงห์ในภพปัตตานีคู่ครองคนรักก็อาจจะทำให้ชาวราศีกุมนั้นได้พบเจอคู่ครองคนรักในช่วงจังหวะนั้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะเป็นคู่ที่แท้จริงกันและมีความสุขกับคู่ครองคนรักก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันแล้วหลังจากวันที่ 11 กันยายน 2568 เวลา 18.36 นาฬิกาแล้วดาวพระพุธก็ย้ายเข้าสู่ราศีกันในภพเรือนมรณะ ความรักใหม่ๆสำหรับคนโสดนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะพบเจอคนไกลคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือต่างจังหวัดแล้วก็เป็นความทุกข์ที่โหยหาซึ่งกันและกันเพราะว่ามันไม่ค่อยได้พบเจอกันเท่าไหร่หรือต้องเดินทางไปไปมามามันก็สิ้นเปลืองรายจ่ายก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับเรื่องของการที่ว่าได้คนรักเป็นคนไกลคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะคะหรือคู่ครองคนรักก็เป็นคนที่อาจจะมีความเจ็บป่วยอยู่ไปเจอเข้าก็เป็นคู่ที่จะเป็นความรักแล้วก็อาจจะช่วยกันดูแลอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วช่วงจังหวะอีกหนึ่งจังหวะก็คือดาวพุธยกเข้าสู่ราศีตุลในภพเรือนสุภะในวันที่ 28 กันยายน 2568 เวลา 17.15 นาฬิกาคนโสดก็จะได้มีความสุขสักทีในช่วงจังหวะนี้นะคะจะได้ พบเจอคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่หรือเป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วก็สร้างความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีตุลราศีกุมนะคะ ที่เป็นคนโสดนะคะในช่วงนี้อาจจะทำให้ก่อเกิดเรื่องของการที่มีความสุขเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ อย่างไรก็ตามแม่หมอก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตสำหรับเดือนกันยายน 2568 นะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ